อ่ะเจอกันอีกแล้วครับ สำหรับ งานลูกรัง ที่บอกว่ามีแต่น้ำ ฝนเพิ่งหยุดตกครับ เช้ามืดตกหนักเลย เจ้าแคทก็กำลังเปิดหน้าดินแล้วก็ เปิดหาลูกรังนะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มะนาวดัมซิ่งนะครับผม อ้าวตั้งท่าแล้ว ตัวแรง เอฟ ซี เอาล้อฟรีครับล้อฟรี ตั้งท่าใหม่ตั้งท่าใหม่ ก็อยู่ที่ บ้านนาหมาโป้นะครับ บอดิน กับทีมงานมอลุงโลดเช่นเคยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนู่นแหละไอ หน้างานครับ ว่าเป็นยังไง เมื่อวานก็อัดดินเข้าไปไม่มีที่จะเทแล้วครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยว่าแมคโครเล็ก กับรถไถจัดการเสร็จหรือยังครับ ก็ ดีหน่อยครับที่ฝนหยุด แล้วก็เริ่มมีแดดหน่อย ทางก็เละเหมือนเดิมครับ เอามาอยู่ที่มุมสูงกันบ้าง ดินผสมน้ำเลยครับ เละๆเลย หินลูกรังพร้อมน้ำ จัดเข้าไปครับ เดี๋ยวรอดูเจ้า เอฟ ซี ครับ ถนนหนทางเรา มีน้ำเสมอครับมีน้ำเสมอ เอา ส่งสัญญาณแล้วครับ เป็นไง โอ้แรงจัดครับแรงจัด นี่ นี่ ยังไหวครับยังไหว นี่ อ่าดูจุดข้างหน้าหน่อยสิ โอ้ควันดำเลยครับถึงกับควันดำ ยังไหวยังไหว อ้าวผ่านพ้นไปครับ รอดนะครับ เดี๋ยวนู่นแหละพาไปดู หน้างานกันครับ อ่ะก็มา ถึงหน้างานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าดิน ขาดเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยลงไปดูครับ อ๋อ ทั้งรถไถทั้ง แมคโครเล็กครับ ลุยกัน เทครึ่งหนึ่งครับ แล้วค่อยเอาไปเข้าซองแคบครับ เละนะครับ ดินถมใหม่ด้วยฝั่งนี้ เทเลยครับ ดีกว่าเสี่ยง อืม นี่แหละครับ ลบเข้าไปซะก่อนนะไอ้คุย ลบเข้าไปอีกตรงนั้น ค่อนข้างจะเหลือเยอะครับ นู่นแหละ เหลืออีกโอ้ยหลายช่องครับ สูงอยู่นะ ข้างนี้ก็จะเอาเข้าครับ แต่มันติดที่เอ่อ ดินมันเปียกครับ มา เดี๋ยวถอยเข้าทีครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอ รถไถอาจารย์ผุยครับ ฮะ รถเจ้าก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับ ถลายลงฝั่งซ้ายนะครับ มีขนาดเทออกครึ่งหนึ่งนะครับ เอาขึ้นเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้ามาใหม่ครับ โอ้ยการเดินทางนะครับอุปสรรคใหญ่ โอ้ยฝนตก ดักกลางทางแล้วครับ โหมืดตึ๊บ โอ้ ตกทุกวันครับ หน้าฝน ไม่ตกวันเดียวครับ วันที่ไม่ได้วิ่งงานครับไม่ตกแน่นอนแดดออกด้วย วิ่งงานเมื่อไหร่ก็ ตกทันทีครับ ก็กลับมา ที่บ่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะมี มีเพื่อนร่วมชะตากรรมแล้วครับ ท่านผู้ช่วยสกลนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวเราให้ เจ้าแคท มาเตะตูดครับ โอ้ยฝนตกแรงมาก รอบทิศเลยครับ นี่ยังดื้อยังดื้อ ยิงดินยิงจมครับ ฝนก็ยิ่งตกกระหน่ำเข้ามานะครับ เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่เต็มครับฝั่งนี้ อย่างน้อยเราก็อยู่กับ อยู่ใกล้แมคโครอะ เตะตูดได้นะครับ แต่ฝั่งท่านผู้ช่วยนะครับต้องรอ ไอ้เจ้า แคทมาเตะตูดครับ จมหนักครับจมหนัก จมไม่เท่าไหร่ครับมัน ดินเปียกครับเละ เป็นขี้ตมครับ เข้าไม่ได้เลยเส้นนั้นต้องมา ลายนี้อย่างเดียวครับลายที่เคยเข้า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ